สัญญาณที่บอกคุณคอแห้ง
อา
ปัสสาวะสีข้นกลิ่นเหม็น
อาอืม
อุจจาระฝืดหรือกระทั่งแบบมีความรู้สึกผิวไม่ชุ่มชื้น
อืม
แต่คนเราเนี่ยมนุษย์เราหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะรู้เพราะเรามีธาตุรู้เพราะเรารู้ว่าเนี่ยเราน้ำแห้ง
อืม
มันรู้ได้นะโดยที่ไม่ต้องไปตรวจเลือดบางคนเนี่ยบอกอ๋อจะยอมเชื่อต่อเมื่อพอไปตรวจเลือดแล้วให้ค่าฮีมาโทคริต
อืม
ความเข้มข้นในเลือดสูงความเข้มข้นในเลือดแบบมันเข้มข้นเกินไปหรือว่าตัวเซลล์มันเริ่มแห้งหรือว่ามันเริ่มแบบมีสารบางอย่างที่มันน้อยไปทั้งที่เฮ้ยคุณเชื่อมากเลยแต่ว่าสัญญาณที่บอกคุณคอแห้ง
อืม อา
ปัสสาวะสีข้นกลิ่นเหม็น
อาอืม
อุจจาระฝืดหรือกระทั่งแบบมีความรู้สึกผิวไม่ชุ่มชื้น
อืม
เนี่ยคือน้ำมันแห้งกระเจ็ดความร้อนมันเยอะอะร้อนร้อนร้อนน้ำแห้งอุจจาระปัสสาวะหรือถ้าผู้หญิงก็ประจำเดือนข้นเป็นริ่มเป็นก้อนกลิ่นปากเราเหม็นมันหูมันฟ้องอยู่ชัดว่าไฟคุณมากน้ำคุณแห้งหรือลมมันอั้น
อืม